สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บริเวณหน้ากระทรวงพาณิชย์สนามบินน้ำ นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปล่อยขบวนรถโมบายคาราวานพาณิชย์ ลดราคาช่วยประชาชน Lot20 นำสินค้าอุปโภคและบริโภคไปจำหน่ายให้กับประชาชน ได้ซื้อในราคาประหยัด เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โดยคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot20 เป็นนโยบายสำคัญที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้ไว้กับกรมการค้าภายใน และที่ผ่านมาสามารถลดภาระค่าครองชีพให้กับคนไทยทั้งประเทศแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนทั้งประเทศค่ะ
สำหรับไข่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะถ้าหน้าร้อน ไข่ ไก่ไก่เนี่ยไข่น้อยราคามันก็สูงขึ้นพอถึงบางช่วงไข่ออกเยอะ ใช้เวลาแค่เดือนครึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ยราคาก็จะเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับราคาไข่ก็ปรับลดลงเกษตรกรก็เริ่มรู้สึกว่าเดือดร้อนแต่ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นซึ่งมันก็เป็นไปตามสถานการณ์แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะดูแลโดยใกล้ชิดนะครับเช่นมีช่วงหนึ่งที่ไข่ราคาสูงขึ้นมากเพราะว่าขาดตลาดอันนั้นเราก็ห้ามส่งออกแต่ว่าพอห้ามส่งออกได้ไม่กี่วันเนี่ยเราก็ปรับเข้าสถานการณ์ปกติเพราะไข่ในประเทศไทยเนี่ยมันปรับตัวได้เร็วมากพอสมควรอันนี้ก็เหมือนกันช่วงขึ้นช่วงลงแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าราคาเมื่อเทียบกับอดีตหลายปีที่ผ่านมายังอยู่ในช่วงกลางๆไม่ได้แปลว่าไข่ประยุทธ์เนี่ย <laughs> หรือนายกเนี่ยจะราคาสูงที่สุดไม่ใช่หรอกครับ ตอนนี้ก็ฟองหนึ่งก็สามบาทกว่าๆนิดๆแล้วก็มันมีปรับขึ้นปรับลงหน้าฟาร์มเนี่ยตามสถานการณ์ของของฤดูกาลด้วยแล้วก็ปริมาณไข่แต่ละวันด้วยเพราะว่าวันหนึ่งก็ไข่ไก่ก็ออกประมาณสี่สิบ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดล้านฟองโดยประมาณอยู่อย่างนี้นะครับก็มีครับอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ก็ขอมาปีกว่าแล้วอ่าแล้วก็ขอขึ้นซองละสองบาทจากหกบาทเป็นแปดบาทแต่กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามที่จะตรึงราคาอยู่อ่าแล้วก็พยายามที่จะดู ว่าต้นทุนมันปรับสูงขึ้นไปแค่ไหนตอนนี้ก็มอบอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ ที่จะไปช่วยดูแลลึกในรายละเอียดก็ก็เรียนว่าเห็นใจทั้งผู้บริโภคแล้วก็เห็นใจทั้ง ผู้ผลิตครับว่ามันก็ตึงมากๆแล้วเพราะต้นทุนมันก็สูงขึ้นจริงแต่ว่าขอปรับมาซองละสองบาทนี่มันจะมากเกินไปหรือเปล่ามันจะเป็นภาระกับผู้บริโภคจนเกินสมควรไหมอันนี้คือสิ่งที่กรมการค้าภายในก็ต้องไปใช้ดุลพินิจให้ชัดเจนตามหลักวิชาการ ตามนโยบายที่ผมมอบไปก็คือว่าให้ ปรับจากต้นทุนที่เป็นจริงลงลึกในการวิเคราะห์รายละเอียด ไม่ใช่ว่า เหมารวมตัวเลขรวมๆแล้วก็เจรจากันเหมือน เหมือนการเจรจาซื้อขายทั่วไปไม่ได้ครับเพราะมันเป็น เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของผู้บริโภคจำนวนมากก็ให้ไปดูครับว่าสองบาทนี่มันขึ้นไปแล้วมันมันเกินสมควรหรือเปล่าหรือถ้าจำเป็นต้องปรับเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นจริงอันนี้พิสูจน์แล้วเพราะไปดูตัวเลขเบื้องต้นนะครับมันควรจะแค่ไหนให้ผู้บริโภครับภาระน้อยที่สุดแล้วผู้ประกอบการก็ยังอยู่ได้ไม่ขาดทุนจนเลิกผลิตเพราะถ้าเลิกผลิตเมื่อไหร่มันก็กระทบผู้บริโภคอีกทีนี้แทนที่จะมีปัญหาข้อเดียวคือคือบะหมี่แพงหรือว่าบะหมี่ขึ้นราคากลายเป็นบะหมี่ไม่มีผู้บริโภคไม่มีของบริโภคมันก็จะเป็นปัญหาของขาดตลาด ก็ต้องดูความเหมาะสมไข่ไก่นี่ยังไม่ได้เกินโครงสร้างของราคาครับยังอยู่ที่สามบาทกว่าๆโครงสร้างราคาก็ยังสูงกว่านั่นแต่ยังขายต่ำกว่าราคาตามโครงสร้างต่ำกว่าราคาตามต้นทุนอยู่ครับ ในปัจจุบันเพราะว่ามีการสำรวจตลาดทุกวันครับ ว่า แต่ละวันเนี่ยไข่ไก่สำรวจเฉลี่ยทั่วประเทศแล้วมันเป็นเท่าไหร่ ไม่ใช่ดูตลาดใดตลาดหนึ่งแล้วมาสรุปเอาทั่วประเทศ มีคนออกไปสำรวจสี่ห้าร้อยคนทั่วประเทศทุกวัน แล้วก็ส่งรายงานมาแล้วก็กรมการค้าภายในเขาก็ไปสรุปเป็นตัวเลขทางสถิตินะครับ ก็ให้คอนอเป็นผู้สรุปครับเพราะเขาเป็น หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการพิจารณาแต่นโยบายผมให้ไปแล้ว win-win model ให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ ถ้าปรับขึ้นก็ปรับขึ้นให้น้อยที่สุดผู้บริโภครับภาระน้อยที่สุดแล้วก็ถ้าต้นทุนลดลงมาวันไหนต้องปรับลดลงมา เป็นหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ต้องไปติดตามให้ปรับลดราคาลงมาเหมือนน้ำมันปาล์มเนี่ยครับขึ้นไปช่วงหนึ่งตอนนี้ก็จากขวดละเจ็ดสิบตอนนี้ลงมาเหลือหลายพื้นที่ขายห้าสิบสามบาท โครงการพาณิชย์ลดราคานี่ก็เหลือห้าสิบ นะครับแต่ว่าก็ต้องดูเกษตรกรชาวสวนปาล์มอย่าให้กระทบด้วย เพราะถ้าไปกดราคาน้ำมันปาล์มกดมากๆเดี๋ยวราคาผลปาล์มก็กระทบมากก็เดือดร้อนเกษตรกรนี่ทำยังไงให้ win-win ได้ผลประโยชน์อยู่ร่วมกันได้ สามฝ่ายอย่างที่ผมเรียนเอ่อคอนอเขาจะเป็นผู้พิจารณาครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับก็ให้นโยบายไปแล้วครับปรับขึ้นถ้าต้องก็น้อยที่สุด
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ